ทำการไต่สวน
ใช่
ถ้าศาลมีคำสั่งอ่าประทับฟ้อง
ครับ
นะครับก็คือมีมูล
ครับ
อ่า
มาผู้ต้องหาก็ต้องกลายเป็นจำเลย
กับก็ต้องตกเป็นจำเลยนะครับ
แล้วก็มีการ
ก็เข้าสู่
จะ เข้าสู่
คดีเข้าสู่กระบวนพิจารณาปกตินะครับก็มีการพิจารณาสอบคำให้การ
ต่อไปใช่ ครับ อืม
อะไรไปนะครับ
ระยะเวลาอายุความก็เหมือนกัน
อืมครับเหมือนกัน
ในกรณีฟ้องเองเนี่ย
ครับ
ก็คือสามเดือนเหมือนกัน
สามเดือนเหมือนกัน
คือท่านต้องไปยื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยภายในสามเดือนนับจากวันที่ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน
ครับ อืม ครับ
นะฮะแต่ถ้าจะไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนก็ต้องสามเดือนเหมือนกันเพราะนั้นต้องทำภายในสามเดือน
ครับ ครับ
นะฮะ ในในในทาง ถ้าเราไปตามพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค
ครับ
นะฮะทีนี้ เมื่อทางอาญาเนี่ย เราอธิบายไปหมดละ
ครับเอ่อทีนี้ผมถามหน่อย
ครับ
อ่าถ้าเราฟ้องเอง
ครับ
แล้วไต่สวนแล้วนะครับอยู่ในชั้นพิจารณาก่อน
ครับ
ศาลมีคำพิพากษาปรากฏว่าจำเลยเนี่ยนำเงินมาชำระหนี้
ครับ อืม
อ่าถามว่าเรา
ตามเงิน
เป็นเจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์เนี่ย
ตามเช็คเลย
ครับเราสามารถที่จะ ยอมความหรือถอนฟ้องให้คดีอาญาจบเนี่ยได้ไหมหรือว่าต้องให้ศาลตัดสินหรือ
อืม อ่า ความผิดอาญาตามพรบเช็คเป็นความผิดที่ยอมความได้
ยอมความได้
นะฮะเพราะนั้นถ้าก่อนที่คดีจะถึงที่สุดเนี่ย
ครับ
มีการ นำเงินมาชำระให้กับผู้เสียหายเนี่ยก็ก็ไอ้คดีอาญาก็ระงับไป
ครับ คือพูดง่ายว่าถ้าโจทก์
ครับ
นะฮะที่ฟ้องเองเนี่ย
ครับ
อ่าถ้าโจทก์เป็นโจทก์ฟ้องเองเนี่ยถ้าเขาประสงค์จะถอนฟ้องเขาก็ถอนได้
ครับ
อืมเพราะว่าเป็นคดีที่ยอมความได้
ครับ
นะครับ หรือแม้แต่ในกรณีที่อ่าเราไม่ฟ้องเอง
ครับ
พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้อง
ฟ้องอ่ะ
อ่าฟ้องแทนผู้เสียหาย
ครับ
คดีอยู่ในชั้นพิจารณาของศาล
ครับ
ก่อนศาลมีคำพิพากษา
อืม
ถามว่าตัวจำเลยก็เอาเงินมาชำระ
อืม
นะครับมีการตกลงกัน ถามว่า มีจะถอนถอนได้ไหมครับ
ก็ถอนได้
ก็คือถอนคำร้องทุกข์
ถอนคำร้องทุกข์ถอนคำร้องทุกข์ไป
อืมคือผู้เสียหายก็สามารถถอนได้
ถอนได้
คดีอาญาก็ระงับเหมือนกันก็จบอ่า
ครับ ใช่ คือคือประเด็นเพื่อบังคับให้ให้ จำเลยเนี่ย
ครับ
นะจำระหนี้แหละนะฮะ
อืม
นะฮะแต่มันมีเรื่องไอ้เรื่องคุกเรื่องตารางเข้ามาบังคับบีบบังคับ
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะต้องเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเออมันมีความผิดทางอาญานะไม่ใช่ว่า
ไม่งั้นไม่งั้นคนเราก็คือว่าอ่าซื้อสมุดเช็คมา
ครับ โอ้โหเขียนกันสะบั้นหันแรก
จะจ่ายให้ใครจ่ายให้ใครก็ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายไม่ได้เกรงกลัวว่าจะจะติดคุกไหมอ่าจะต้องขึ้นศาลไหมก็ไม่เกรงกลัวเลยก็จ่ายอย่างเดียวเซ็นอย่างเดียว
นะฮะ อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ อ่าใช่
อ่าเดี๋ยวก็ไปฟ้องเป็นคดีแพ่ง
ครับ
นะครับ
อ่า
ฟ้องไปก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรให้
อ่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ไปไหนด้วย อาจจะอาจจะตายได้
<laughs> ก็
<laughs> นะครับ
<laughs> นะฮะก็เดี๋ยวเรามาพูดกันในเรื่องคดีแพ่งแต่ในช่วงนี้ขอพักดื่มน้ำสักสักเพลง
อ่า ครับ ครับ
นะฮะครับ
พี่ถูกตัดรักคนรักเขาลวงดวงใจพี่เป็นแผลพี่เจ็บปวดช้ำหัวใจเจียนแย่ แผลใจแผลใจมันกำเริบเสบสาร รอพี่รอน้องพยาบาลรอพี่รอน้องพยาบาลพี่ต้องการหารัก รอพี่รอรักมาเป็นยารอพี่รอรักเป็นยาใจ ก็จนอย่างนี้แล้วรักจะมีได้อย่างไรพอจะมีรักแล้วต้องร้องไห้ ช้ำใจช้ำใจจนหัวอกกลัดนอง เราอยากจนไร้คนจะมองเราอยากจนไร้คนจะมองครองแต่ความเงียบเหงา คนอย่างเราเศร้าจนคนลือคนอย่างเราเศร้าจนคนลือ ขาดเงินขาดรักขาดรักจริงผู้หญิงเขาถือโปรดเถิดนาสงสารคนซื้อ น้องคือน้องคือคือยอดดวงชีวา จงเมตตาเห็นใจคนจนจงเมตตาเห็นใจคนจนที่สู่ทนเฝ้ามองรอพี่รอขอความกรุณาจงเมตตาเห็นใจคนจน
ครับอ่ากลับมาพบกันในช่วงที่สอง
ครับ
นะขาดเงินขาดรัก
อืม
<laughs> นะฮะก็ถ้า
สู้ทนายสุริยนต์ไหมครับ
นะ
เงินก็มีความรักก็มีครับความรักนี่มีเยอะนะครับ
อ่า อ่า เออ
มีอยู่ทั่วไปนะฮะ
<laughs> เอาว่ากันไป
ส สั่งจ่ายเช็คบ่อยไหมครับ
ไม่มีครับผมไม่เคยซื้อเช็ค
อ๋อ
<laughs> ไม่เคยไม่เคยมีเช็ค
<laughs> ไอ้วันนั้นผมเห็นเขียนอยู่นะวันนั้นเห็นเขียนทนายทนายยนต์เขียนอยู่
อ่า
เขียนส่งให้ใครอยู่
<laughs> เออเอาพูดเรื่องนี้ดีกว่า
คือสมมุติว่าทนายสุริยนต์เนี่ย
อ่า
สมมุตินะครับ
ครับ อ่า
อ่า มีภรรยาน้อย
เฮ้ย
แล้วสั่งจ่ายเช็คเด้งเนี่ย
คุณมาชอบมายกตัวอย่างนี้คนเข้าใจผมผิด
สั่งจ่ายเช็คเด้งเนี่ย
เออ
ผมกล้าบอกได้เลยว่าเช็คเนี่ย
ครับ
ที่นายสุริยนต์สั่งไปรับประกันไม่มีเด้ง
อืม ไม่มีเด้งนะ
เพราะถ้าเด้งเนี่ย
ครับ
ภรรยาน้อยไปแจ้งความเนี่ย
อ่ารู้เลย
ก็เป็นเรื่องเลยทีนี้ทีนี้
อ่า ครับ
จะยิ่งกว่าเด้งแล้วทีเนี้ยอ่าทีนี้บ้าน
อ่า ทนายเอ็กซ์อย่ามีแล้วกัน <laughs> นะ
<laughs> นี่บ้านจะแตกเลยฮะ
เออว่ากันแตกนะอ่าผมไม่มีแน่นอนทนายเอ็กซ์อย่ามีแล้วกัน
ครับ คือผมยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างอ่า
เออ อ่าอ่า ครับ อ่ะทีนี้มาพูด <laughs> มาพูดกันต่อสักนิดหนึ่งเมื่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ครับ
เอ่อทนายเอ็กซ์เนี่ยพูดกับผมว่าเอ๊ะไอ้ก่อนที่เราจะไปเรื่องคดีแพ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เรามารู้เหตุผลกันดีไหมเหตุผลที่ อ่าอ่าธนาคารเนี่ยเมื่อปฏิเสธการจ่ายเงินแล้วทำไมมันถึงเป็นคดีอาญา
ว่า ทำไมถึงผิด
มันมีเจตนาตรงไหน
อืมมันเจตนามันอยู่ตรงไหน
อ่า ครับ
อ่าถึงถึงเขาเรียกว่ามันผิด
ครับ
มันผิดอืมนะครับ
ครับ
คือเจตเจตนาเนี่ยนะครับ
อ่า
อ่าหมายถึงว่าคนที่สั่งจ่ายเช็คเนี่ยนะครับผู้สั่งจ่ายเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ที่มันมีความผิดก็คือว่า อ่าตัวเองเนี่ยรู้อยู่แล้ว
ครับ ก็
นะครับ
ก็คือออกเช็ค
คือบางครั้งรู้อยู่แล้วว่าบัญชีเนี่ยตัวเองปิด
โดย ครับ
หรือไม่ก็ไม่มีเงินในบัญชี
ครับ อ่า
อ่าแต่ยังจะ สั่งจ่ายเช็ค
ออก
ให้เข้าไป
ให้เข้าไปอีก
ทั้งทั้งที่ตัวเองรู้
ครับ
นี่นะครับคำว่ารู้นี่แหละก็คือเจตนาอ่าเจตนาคือเล็งเห็นผลได้เลยว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาเอาเช็คเนี่ยไปขึ้นเงินมันต้องเด้งแน่นอน
เจตนา นะฮะ ครับ ครับ
อ่านะครับมันก็เลยมีกฎหมายพรบเช็คออกมาคุ้มครอง
อ่า อืมเพราะกฎหมายอาญาเนี่ยจะทำผิดกฎหมายอาญาต้องมีเจตนา
นะครับ ต้องมีเจตนา
ครับเพราะนั้นในทางกฎหมายเนี่ยตามพรบนี้เขาใช้คำนี้เลยฮะทนายทนายเอกเขาบอกว่าออกเช็คโดยมีเจตนาที่จะไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็ค
ครับ ไม่ให้มีการ นั่นนะครับจุดประสงค์ใหญ่เลยคือ
นะ ครับ
อ่าเจตนาที่จะไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คนะครับที่เรายกตัวอย่างก็คือเรารู้อยู่แล้ว
ครับ อ่า
ถ้าลูกหนี้รู้อยู่แล้วว่าไม่มีเงินในบัญชี
เราออกเช็ควันนี้หนึ่งแสน
ครับ
ให้สัปดาห์หน้าไปเบิกเรารู้อยู่ในใจแล้วยังไงก็ไม่มีเงิน
ไม่มีแต่ก็
อ่า แต่ก็ออกไป
แต่ก็ยังก็ยังจ่ายให้เขา
อ่า
ครับ
นี่แหละคือเจตนาที่กระทำความผิดทางอาญา
คือพูดง่ายว่าไม่สามารถที่จะหาเงินหนึ่งแสนมาเข้าบัญชีเพื่อให้เขา ขึ้นเงินในวันนั้นได้
ครับ
วันที่เราออกเช็คนี่แหละ
ครับ
เราก็เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงวันนั้นไม่มีจ่ายแน่แต่ก็ยังจ่ายไป
อ่า ครับ
ผิดแน่นอน
เนี่ย นี่แน่นอน
นะครับ
นะฮะ อ่า
หรือหรืออีกอย่างหนึ่ง
ครับ
บางคนเนี่ยบัญชีปิดละ
อืม
ปิดบัญชีเรียบร้อยละ
อ๋อรู้แล้วว่าปิดแต่ไอ้
อันนี้อันนี้
สมุดเช็คยังอยู่
อันนี้ชัดเจนแต่สมุดเช็คยังอยู่
<laughs> ครับ
อืมอันนี้อันนี้ยิ่งหนักเลยนะ
แล้วก็ก็ก็กลัวว่าจะเสียเปล่าก็เลยเอามาใช้ซะหน่อย
ใช่คือจะไปสู้ว่าตัวเองไม่มีเจตนาเนี่ยไม่ได้
อันนี้เจตนี่อันนี้เจตนาชัดเจนเลย
คือถ้าเรารู้ เพราะว่าบัญชีเนี่ยมันจะปิดเองไม่ได้
<laughs> เราต้องไปปิด
นะครับ เราต้องไปปิดนะครับถ้าเราไปปิดบัญชีแล้วเรายังสั่งจ่ายเช็คเนี่ย
อ่า ครับ อืม
คือชัดเจนเลยว่า
เพลินเพลิน
เจตนาไม่ให้ไม่ให้มีการชำระหนี้ตามเช็คแน่นอน
ครับ ครับ
อืม
นี่นะฮะนี่คือกฎหมายอาญาต้องมีเจตนาเพราะนั้นเราก็อธิบายตรงนี้ให้ท่านผู้ฟังฟังนิดหนึ่งว่าเออ
ครับ ครับ
จะทำไมมันถึงผิดกฎหมายอาญานะฮะ
แล้วเจตนาตรงนี้ก็คือพูดง่ายว่าโดยทุจริต
ครับ นะทุจริตอยู่แล้วล่ะ
อืมคือคือต้องมีคำว่าทุจริตอยู่ด้วยนะครับอืม
ครับ อืม นะฮะ
คือไม่ให้ไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คเนี่ย ก็พูดง่ายว่าโกงเขานี่แหละ
นะฮะ
อ่าใช่ไหมฮะ
นะฮะใช่
อ่าโกงเขาคือในทางกฎหมายก็คือทุจริตแหละ
โดยทุจริต
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้เหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีเราก็
ครับ
ไปในทางแพ่งนิดนึงแต่ถ้าไม่จบเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อให้
อืม ครับ
นะฮะในทางเมื่อสักครู่นี้เราตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนมาถึงขณะนี้เราพูดในทางดำเนินการทางอาญา
ครับ
ตามพรบเช็ค
ครับ
นะฮะถ้าเรา ไปดำเนินการทางอาญาแล้วเนี่ย
ครับ
อ่า เราจะมาดำเนินการทางแพ่งด้วยในเวลาเดียวกันก็ได้
ก็ได้
นะฮะ
นะครับไม่มีกฎหมายห้าม
ไม่มีกฎหมายห้าม
ครับ
นะฮะ อ่าซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องน่าจะต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะฮะถ้าถ้าเราไม่ดำเนินการทางคดีแพ่ง
ครับ
เขายอมรับสารภาพติดคุกไป
ครับ
เงินเราก็ไม่ได้
อืม
เขาก็รับผิดทางอาญาไป
คือไม่มีกฎหมายห้ามแต่ก็ต้องมีกฎหมายบัญญัติให้เราสามารถฟ้องฟ้องคดีได้
อ่า ครับ
อ่าคือเราก็สามารถที่จะฟ้องเป็นคดีแพ่ง
ครับ
ได้อืม
อันนี้คดีแพ่งนี่เขาเรียกว่าคดีเกี่ยวกับเรื่องตั๋วเงิน
ครับเขาจะภาษากฎหมายจะใช้คำว่าตั๋วเงิน
อ่า ตั๋วเงิน
อืม
นะฮะ
ถ้าทางอาญาก็คือเช็คพรบเช็คนะครับก็คืออันเดียวกัน
พรบเช็คอ่า ครับ
นะครับ
ในทาง
ทีนี้อายุความในทางแพ่ง
อ่า ในไอในทางแพ่งเนี่ย
ครับ
ต้องบอกท่านผู้ฟังฟังนิดหนึ่งว่าไม่สามารถ ไปที่สถานีตำรวจไปพบร้อยเวรเพื่อให้เขาดำเนินการให้ได้
ครับ
นะฮะต้องไปยื่นฟ้องต่อศาล
ต้องฟ้องเอง
ต้องด้วยตนเองหรือว่าต้องไปหาทนายความเพื่อที่จะดำเนินการให้
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่มีความรู้ทางกฎหมาย
ทีนี้ถ้าฟ้องแพ่งมันก็อ่าอันดับแรก
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็เหมือนกันก็ต้องมีหลักฐานเหมือนกันอ่าเช็คใบคืนเช็ค
อ่ะฮะก็ต้องมีเช็ค อ่า
แต่
ครับ
แต่บางบางประเภทถ้าไม่มีสัญญากู้หรือสัญญาซื้อขาย
ครับอ่า อ่า
ในทางแพ่งเราก็สามารถยังฟ้องได้
ยังฟ้องได้อ่าอย่างกรณีเบื้องต้นที่เราคุยกันว่าเอ่อกู้เงิน
อืมนะครับ ครับ
แล้วมีการไม่ไม่ได้ทำสัญญากู้ไว้แต่มีการใช้หนี้โดยการสั่งจ่ายเช็คให้
ครับ ครับ
เช็คใบนี้ไม่สามารถไป ยื่นฟ้องในทางอาญาได้แต่เช็คใบนี้สามารถมายื่นฟ้องในทางแพ่งได้
ครับ คือคือพูดง่ายว่าอ่ะเอาเอาสมมติว่าเช็คเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าระบุข้อมูลอ่าระบุทุกอย่างครบ
ครับ
นะครับ แล้วธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน
ครับ
แล้วปรากฏว่าอ่าตัว เจ้าหนี้เนี่ยเอาเงิน เอาเอาเช็คไปเข้าบัญชีแล้วธนาคารปฏิเสธมาแล้ว
ครับ
แล้วสามเดือนไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์
ไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์
อ่านะครับ แล้วก็ขาดอายุความ ทีเนี้ยก็ดำเนินคดีอาญาไม่ได้
อ่า
พูดง่าย
อ่า ตะกี้ทนายพุทธรกำลังพูดถึงว่าไม่มีสัญญา
อ่าไม่มีสัญญาอ่าทีเนี้ยพอพอไม่สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้นะครับเราก็มาฟ้องเป็นคดีแพ่ง
อ่า ครับ อ่า
อ่านะครับ ทีนี้มาฟ้องเป็นคดีแพ่งเนี่ย
อืม
อ่าสมมุติว่า เราไม่มีหลักฐานอย่างที่ผมพูด
ครับ
นะครับไม่มีหลักฐานว่ากู้ยืมเงิน
ครับ
เราใช้แค่ใบคืนเช็คหรือตัวเช็คเนี่ยฉบับเช็คเนี่ยฟ้องได้ไหม
ได้นะฮะสามารถดำเนินการฟ้องร้องในทางแพ่งได้
ครับ
แต่ว่าถ้าในการกู้ยืมเงินเนี่ยไม่มีสัญญากู้เนี่ย
ครับ ครับ
แต่มีตัวเช็คเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอาไปฟ้องทางอาญาไม่ได้
ทางอาญาไม่ได้
แต่ อ่าแต่ถ้ามีไม่ไม่มีสัญญากู้
ครับ
แต่มีตัวเช็ค
ครับ
เอามาฟ้องในทางแพ่ง เรื่องเป็นเรื่องตัวเงินเนี่ยได้อ่า
ได้ ได้อืม
นะฮะ อ่าและระยะเวลาในการฟ้องในทางแพ่งเนี่ยนะครับ
คือการรับผิดในทางกฎหมายเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกัน
นะไม่เหมือนกันคือในทางแพ่งเนี่ยคืออ่าคนที่รับผิดก็คือบุคคลที่ลงลายมือชื่อ
ครับ ครับ
อืมอันนั้นคือเขาเขากฎหมายเขาบัญญัติในส่วนนั้น
นะฮะ ในส่วนของเรื่องตั๋วเงินเนี่ยเมื่อคุณสั่งจ่ายไปแล้วเนี่ย
ครับ เป็นผู้ลงลายมือชื่อแล้วเนี่ย
ลงชื่อลงชื่อเป็นผู้รับผิดไว้แล้วเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบตามตั๋วเงินนั้น
ก็ต้อง ตามตัวเงินนั้นนะครับ
อ่า นะฮะ แต่ว่า ในเรื่องการกู้ยืมเงินนะ
ครับ
อ่า <laughs> กู้ยืมเงินนะถ้าเป็นเรื่องการพนันนี่ก็ไม่ใช่นะ
ก็ไม่ใช่นะครับก็ไม่ได้อันนั้นก็คือคือถ้าถ้า
อ่าไม่ได้นะฮะอย่างนั้นก็ไม่ได้นะฮะ
คือมันต้องดูมูลหนี้ต้องแยกก่อน
อ่าครับ
คือถ้ามูลหนี้ใดเนี่ยที่มันขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
ครับ
อันนั้นนะก็คือตกเป็นโมฆะทั้งหมด
อ๋อใช่ฮะ
นะครับ
นะแต่ถ้ามีมีหลักฐานในเรื่องของการเป็นมูลหนี้ต่อกันเนี่ยนะมันสามารถดำเนินทั้งทางอาญาและทางแพ่งได้แน่นอนนะฮะ
ครับอืม
นี่สั้นๆนิดหนึ่งเนี่ยอยากจะให้ท่านทราบถึงเรื่องของอายุความนิดหนึ่งในทางแพ่งก็ท่านให้นับตั้งแต่เออนับเราอ่ามีอายุความหนึ่งปี
ครับ นับแต่
นับแต่วันที่ลงลงลงไว้ในเช็ค
ธนาคาร
นะฮะลงลงในเช็คไว้วันไหนก็นับไปหนึ่งปี
อืม ครับ อืม
นะฮะในทางแพ่งนี่คือหนึ่งปีแต่ในทางอาญาสามเดือน
สมมุติว่าลงลงวันที่ในเช็คไว้อ่าวันที่หนึ่งอ่ามกรา
อ่า ครับ
ห้าห้า
อ่า
นะครับก็ต้องฟ้องภายในหนึ่งมกราห้าหก
ก็ ห้าหกนะนี่หนึ่งปี
ครับ
นะฮะแต่ถ้าในทางอาญาสามเดือนแต่นับจากวันที่ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินนะนะฮะอ่ะหมดเวลา
ครับ วันนี้ก็
เดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อเรื่องนี้เรื่องในทางแพ่งอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ก็คือได้เรื่องเช็คไป
โอ้โหเต็มๆเลย
โอ้โหเต็มๆนะครับ
นะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้
ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์